อีกมุมนะครับของสวนฮอกไกโด แปลงดอกไม้หลากหลายสีสัน สวยงามนะครับ บรรยากาศทุ่งกังหันลม ผสมกับทุ่งดอกไม้สวยๆ เนินดอกไม้สวยๆ นะครับ สวยงาม อื้อหือ 150 บาทจุกๆ สวยงามมากมุมนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินขึ้นไป ทุ่งดอกไม้ สีม่วงสลับสีขาว มีจุดพัก มีจุดพักคอยพักผ่อนนะครับ หลบร่ม หลบแดด เดี๋ยวจะพาไปชมตรงอุโมงค์ อุโมงค์รูปหัวใจนะครับ สวยงาม เดี๋ยวไปดูอุโมงค์ ตรงอุโมงค์นู่น
เดินไปมาแล้ว
เหรอ
นี่มันต้องเดินไป
กังหันลม นี่ ถ่ายตรงนี้ มุมนี้ สวยๆ ต้องมาถ่ายตรงดอก ตรงต้นไม้ สวย สวยงาม เดี๋ยวไปเดินลอดอุโมงค์ก่อน ค่อยมาเก็บภาพตรงนี้ เราจะไปลอดอุโมงค์นะครับ มีหุ่นฟางด้วย นู้นหุ่นฟาง
นะ ไปถ่ายตรงอุโมงค์นั่นดิ
อุโมงค์หัวใจนะครับ หอม หอมกลิ่นดอกไม้ ดอกดาวเรือง ทะลุออกมาตรงนี้ ตรงนี้สวยๆ นะครับ